สวัสดีครับผมวันนี้เราจะไปเล่น Minecraft Mod Solo Leveling กันนะฮะเราตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในโลกแล้วแล้วเรามีหนังสือหนึ่งอัน ก็อะไรก็ไม่รู้เป็นสอนทำอะไรทุกอย่างช่างมันแล้วกัน อย่างแรกเรามาตัดไม้ดีกว่านะ ว่าจะกระทืบวัวหน่อยแต่ว่าขอพูดก่อนแล้วกัน แล้ว mod นี้มันก็จะมีแบบว่านี่เป็นแบบ up level นะเหมือนในการ์ตูนเลย เรามีหก point ว่ะเราอัพอะไรเราอัพนี่ดีกว่าความแข็งแกร่งเราก็จะแข็งแกร่งขึ้นนะฮะมาเรามา craft ของกันก่อนฮึบฮึบอ่ามาวัวกูจัดก่อนเลยอะเกมนี้กด R นะแล้วมันจะเป็นเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นท่าสับแบบอย่างนี้โอ้ยทีเดียวตายเลยเอ้ยเมื่อกี้ฆ่าแล้วได้อะไรปะวะขอใหม่ดิเรียบร้อยนี่ได้อะไรสิบวะมันจะมีหลายอย่างอันนี้ skill อันนี้ shop อ่ะดู skill ก่อน skill ก็คือยังไม่มีหาอะไรเลย <laughs> กูยังไม่มี skill อะไรเลย shop นี่ก็จะเป็นซื้อของนะเราสามารถซื้อของได้เรามีเงินหนึ่งร้อยบาทก็คือเราต้องไปลงเอ่ออะไรนะเราต้องไปลง raid ลงเขาที่เคียอะไรวะให้เราไปลง raid แล้วเราฆ่าพวก monster เราก็จะได้แร่มาขายเป็นเงินนะแล้วเอามาซื้อของแบบว่าเหมือนในการ์ตูนเลยอันนี้ก็เป็น quest ประจำวันมาให้เราเดินร้อยบล็อกกับ squat ร้อยที squat ร้อยทีว่ะเอาเป็นว่าเรามาทำมันเกิดก่อนก่อนเลยนะฮะนี่ squat คืออย่างนี้ฮะกด shift รัวๆกด shift รัวๆกด shift รัวๆใช่ไหมนี่ไงสี่สิบหกละโอเคมาเลยเอ้ยได้ยังโอ้โหเป็นไงเกินมาหนึ่งนะเดี๋ยวดู quest ใหม่ก่อน quest มีวิ่งวิ่งพันบล็อกคือต้องวิ่งไปเรื่อยๆเป็นสไตล์ผมอยู่แล้วแล้ว quest อันบนคืออะไรล่ากอบบินสิบตัวล่ากอบบินสิบตัวก็คือต้องหา gate ว่ะแต่แต่ตอนนี้หาหินก่อน shop เราซื้ออะไรได้บ้างเรามีหนึ่งร้อยบาทเราจะซื้ออะไรมาดีซื้อดาบดีกว่าไปนี่ฮะเราได้ดาบมาแล้วเราเจออะไรเราก็ฆ่าหมดนะเพื่อที่เราตอนนี้เราเวลอะไรวะเราเวลสองว่ะเราต้องการอีกห้า เอ็กซ์ พี ไม่รู้ถ้าถ้าทำ quest ไม่สำเร็จมันจะเหมือนในการ์ตูนวะพาเราไปอีกมิติหนึ่งแล้วเราก็โดนไอ้หนอนยักษ์ไล่ผมซงจินู you know man กูขึ้นทางไหนดีวะเนี่ยไก่ลงมาเราก็จัดดีวะนี่ไงกูสับให้ได้ได้ เอ็กซ์ พี ป่ะไม่ได้ what กูหา เอ็กซ์ พี จากไหนเนี่ยเพื่อนโอ้ยเอ้ยอะไรอะไรอะเอ้ยอะไรนอนอยู่เต็มเลยวะเนี่ย what ตัวอะไรวะเนี่ยมันจะทำเราไหมวะไม่รู้แต่ว่าเราจัดเลยได้ เอ็กซ์ พี ไหมไม่รู้ได้ปะไม่ได้แล้วกูจะฆ่ามึงเพื่ออะไรเดี๋ยว drop อะไรปะไม่ไม่ drop อะไรด้วยโอเคอยู่กันไปสองตัวนะการที่เราจะหา gate เนี่ยมันเราก็ต้องวิ่งวิ่งไปเรื่อยๆนะเริ่มจะมืดละขออนุญาตนอนแล้วกันเฮ้ยเราเรายังไม่นอนแล้วกันอยากรู้ว่าตอนคืนจะมีตัวอะไรมาหั่นเราไหมระหว่างนี้เราทำอาหารก่อนมาเอ้ยแม่งเกะกะมันเลยวันแล้วว่ะแล้วผมยังทำ quest ไม่เสร็จเลยกูยังทำ quest ไม่เสร็จเลยอืมไงการกินแบบยัดเข้าไปในหน้าเลยสรุปจะมีตัวอะไรมากระทืบกูไว้เนี่ยไม่มีอ่ะไม่รู้ถ้าฆ่า monster พวกซอมบี้อะไรพวกนี้เราจะได้ เอ็กซ์ พี ป่ะวะ skill ใช้ไงก็ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้ว่าหา skill กันยังไงวะผมจะลองไปฆ่าซอมบี้ดูนะว่ามันจะได้เออ เอ็กซ์ พี ไหมโอ้ยังไงซอมบี้อยู่ข้างล่างฮะไปเจอกูแน่มันไม่มี monster แบบในเกมเกิดใช่ไหมเอาแมงมุมมาหากูละจัดกูทีดิอุ๊ยฮึบอืมกูแทงอาดีได้ เอ็กซ์ พี ป่ะเออไม่ได้ what กูต้องหา เอ็กซ์ พี แค่ใน gate เท่านั้นเลยต้องเป็นใน gate เท่านั้นว่ะไม่งั้นมันไม่ให้เรานะนี่กูฟันล้มหมดเอาว่านอนดีกว่านะไม่เห็นจะเฮ้ยมึงมาจากไหนเนี่ยอะไร เจ๋งเหรอ นอน เจอวัวเราจัดก่อนนะ ขออนุญาตเอาเนื้อนะ ฮึบ นี่ไงฟันทีเดียวแบบตายเลย ทุกทีไม่ตายนะ อืม ทุกทีตายปะวะ ลองแบบฟันปกติก่อน เอ้า ปกติก็ตายอู้ดาบมึงแรงเท่าไหร่เนี่ย เอาเรื่องจัด นี่ตัวอะไร มันจะขวิดเราไหมวะ แม่ง แต่มันมองหน้าวะ ต้องวิ่งให้ถึงพันบล็อก แล้วก็ฆ่ากอบบินด้วย ซึ่งกอบบินมันอยู่ใน gate นะ ในนี้ไม่น่าเจอว่ะ แล้วเมื่อไหร่กูจะเจอ gate เนี่ยเพื่อน quest เท่าไหร่แล้ว อ๋อ มันเริ่มใหม่นี่หว่า โอ้โห เราต้องทำให้ได้ภายในวันหนึ่งนะ มากู squat ก่อนเลย โอเคร้อยหนึ่งเป๊ะคือเริ่มเช้าวันใหม่เราต้องรีบทำ quest เลยอะอุบ้าเอ้ย เดี๋ยวเรา quest เหมือนเดิมเพราะอันบนอะอันบนยังให้ล่ากอบบินอยู่เหมือนเดิมนะฮะอุ้ยนี่เต็มเลยถ้าเราฆ่ามันมัน drop ไปปะไม่ไหวแล้ว
金钱看齐，墙上写着“秦香莲”的三十。
ไอ้โอ้โห อะ ฮะ กูตาย มาเริ่มเดินกันใหม่ไม่โคตรแรงอ่ะผมกะว่าผมจะฆ่ามันแล้วก็แบบดูว่ามันจะ drop อะไรแม่งขุดทีเดียวกูลงพื้นมาตายอีกทีนึงเอาง่ายคือแม่งทีเดียวกูตายไปฝั่งนู้นดีกว่า กูลงใต้น้ำกูโดนไปเนี่ยกูเป็นไรเนี่ยอะไรวะน่ะไม่โดนนะ โดนป่ะโอเครีบไปดีกว่าไม่มีอะไรนะไม่มีไม่มี ฮึบ gate มึงหายากเหมือนกันนะถ้ามึงไม่ให้ gate กูมึงให้หมู่บ้านกูได้โอเคผมว่าเราต้องเดินทางเดินได้เรือแล้วไอหมูเราฆ่าหมูด้วยนี่ไงกูเอาอาหารทุกอย่างมันนับไหมอะถ้าเราพายเรือเฮ้ยนับปะวะ เจ็ดร้อยเก้าสิบ ตอนนี้ฮะไม่นับเหรอแม่งไม่นับกูต้องขึ้นบกละแม่งเอ้ยอ้าวนี่ไงเจอ gate แล้วว่ะทุกคนอยู่ๆก็เจอเว้ยเอาว่ะได้เวลาลุย gate แล้วเสียงอะไรร้องอยู่ข้างบนวะอาปาก้าปะไม่ใช่ ไหนๆก็มาลุยดิวะนี่ฮะเราเข้า gate มาแล้วมืดชิบหายเลยโอ้ย shit โอ้โหนี่ฮะมันก็จะมีกอบบินอยู่เอาไปทางไหนก่อนดีไปทางนี้ก่อนแล้วกันเฮ้ยมึงอะแน่จริงมึงมาดิทำไมผมรู้สึก frame rate มันไม่ลื่นวะงงเฮ้ยโอ้โห เอ้ยแม่งเลเวลสิบสาม ว่าทำไมฟันไม่ตาย ไอ้เชี่ยกูจะตายแล้วโอ้โหนี่เราได้เมล็ดนี่มาแล้วเรา save ในนี้ได้ไหม เฮ้ย save ไม่ได้เตียงไหวเลยโอ้ย shit man เอ้าไม่หายนี่อยู่นี่ขุดไม่ได้ว่ะเป็นแค่แบบเป็นซากให้รู้เหรอกอบบินเวลสิบสามเอ้ยไอ้นี่เวลสามอ๋อแต่ละตัวเวลไม่เท่ากันนี่ไง เวลอ่อนๆมันก็จะแป๊บเดียวเฮ้นี่คืออะไรอ่ะขุด เฮ้ยอะไรวะเอาไปทำอะไรไม่รู้กูขุดอ๋อไอ้แร่ไอ้นี่ไงสีฟ้าในการ์ตูนอ่ะโอเคเราเผาเนื้อได้ไหมวางก่อน ววางอะไรไม่ได้เลยเชี่ยใน gate วางอะไรไม่ได้เลยว่ะเท่ากับว่าเรามีเนื้ออยู่สี่ชิ้นเรากลับเอาไปเผาได้ไหมวะเรายังไม่เคลียร์ฮะ gate มันก็เลยยังไม่หายไปเผาเนื้อเอาเนื้อวัวดีกว่าแล้วฉันจะกลับมาใหม่นะฮึบ แล้วเลเวลกูหายเลยนี่ทำไมเลเวลกูหายวะงงเมื่อกี้เราได้ไหมเฮ้ยได้ เอ็กซ์ พี เว้ยต้องฆ่ากอบบินเท่านั้นนะถึงจะได้ เอ็กซ์ พี มาดิอันนี้เวลห้าแล้วยังไงอุ๊ย แล้วยังไงผมว่าต้องซื้อโล่แล้วว่ะใจเย็น ใจเย็นมึงมาทีละตัว มาทีละตัวโอเคเมื่อกี้ level up นะแม่งมาอีกตัวละ มึงก็มาดิมาดิมาดิเอ้ยไอ้แม่งกูจะตายละกินนี่เออเรามาขายของกันดีกว่าเนี่ยแล้วกดอันนี้เห็นเออม่วงๆนี่ไหมพอกดปุ๊บนี่มันจะขายไปเลยเรามีตังค์แปดสิบบาทแล้วฮะโล่หนึ่งร้อยบาทเก็บตังค์ซื้อโล่ดีกว่านะทุกคนข้างหน้าเป็นเลเวลเก้ามึงก็มาดิมา come on bro ตีแล้วถอยใหญ่มันตีเราโอเคเฮ้ยไม่ตายเหรอเรียบร้อยโอ้แอบขุดก่อนเออไอ้นี่มันขายได้ไหมวะมันขายป่ะเมื่อกี้ขายเหมือนกันนะฟึบเรียบร้อยอู้มีร้อยยี่สิบเจ็ดละซื้อดิฮะเคซื้อโล่มาแล้วเราก็เปลี่ยนเป็นโล่เลยโคตรจะสุดโอ้โหเวลเก้าเท่านั้นเวลเก้าเหรอแล้วมันแล้วมันยังไงไอ้กันดิ นี่ไงต่อยมา โอ้ฟันล้มโอ้โหแม่งตีเลือดโคตรแรงเลยมันได้ตัว X ตัวละ เอ็กซ์ พี เท่าไหร่วะไม่รู้ว่ะลืมดูเชี่ยแม่งมาเอาเวลหนึ่งนะเวลหนึ่งนะ <laughs> เอาเวลหนึ่งกูเปรี้ยวนะมาดิมาดิมาดิเรียบร้อยกูทุบอ่ะตีมาตีตีแล้วเหรอ มึงตีแล้วใช่ไหมนี่มึงตีแล้วเหรออะไรวะเนี่ย มีแปดสิบกว่าบาทแล้วต่อไปเราซื้อได้วะซื้อชุดเกราะดีกว่านะสี่ร้อยยี่สิบโอ้โหไอ้พวกนี้อย่างแพงเหรอแต่คงต้องซื้อชุดเกราะก่อนไอ้นี่เวลสามว่ะไม่มีอาวุธนะ ต้องแทงเวลสี่แล้วเว้ยไอ้นี่เวลสี่เหมือนกันกูฟันเดี๋ยว เดี๋ยวหัวหน้ามาต่อยมา ไม่ต่อยเหรอไอ้เชี่ยมันรอโล่ลงแล้วมันทุบเว้ย รอกูจะตายแล้วเพื่อนทีละตัวดินะเออ ทีละตัวดิใจเชี่ยกูจะตาย แล้วกูไม่ได้ save ตรงนั้นด้วย <laughs> ทำไมกูไม่วางเตียง save ข้างหน้า gate วะโอ้โห แม่งทุบแรงอ่ะก็กูจะเคลียร์ gate นั้น อ๋ออันนั้นไงกูไม่ได้ทำภารกิจแม่งพากูมานี่แล้วเอาแล้วมึงใจเย็นนะเกมยังไม่เห็นเราเราขายของเลยแล้วเราฆ่าพวกมันได้นี่ไม่รู้กูจะฆ่าไหวไหมเนี่ยแม่งเวลสามสิบไม่น่าไหวนะโอ้โหแล้วแม่งอยู่เต็มไปหมดเลยแล้วกูต้องอยู่นานแค่ไหนเนี่ยสองร้อยกว่าวิ ทุกคนคิดว่าผมสู้ไหวไหมผมเวลสี่อ่ะแต่มันเวลสามสิบอ่ะข้ามรุ่นเลยไหมมึงก็มาดิมามะเพิ่มเวลกันหน่อย เพิ่มเวลกันหน่อย โอเคนี่ครับวิธีวิธีออกมาจากแดนนรกด้วยความเร็ว <laughs> โล่มึงช่วยอะไรกูมั่งเนี่ยกูกดกันแล้ว monster แม่งไม่ตีเว้ยพอเอาโล่ลงแม่งตีแม่งทำฉลาดนะไอ้ห่ามึงทำให้ฉลาดเด้อโอเคในสุดเราก็กลับมาได้นะแล้วมีโลมาตามหลังผมมาเราจะมา save เตียงข้างหน้า gate กันนะฮะ save ก่อนเลยไม่ไหวแล้ว save แล้วฮะตั้งจุดเกิดใหม่เออนี่มึงเพิ่งเผาได้แค่สี่อ่ะคือเข้าไปมันไม่นับว่ะไม่ไม่นับว่ะเราต้องรอก่อนแล้วกันไหนๆก็รอเนื้อเราก็คอร์สไปเลยนะ เหลืออีกสามชิ้นเหรอ ไม่ไหวแล้วขอไปก่อนแล้วกันกูกลับมาแล้วไอ้พวกเหี้ยโล่นี่กูต้องใช้ไหมเนี่ยขอใช้ใหม่อีกทีดิ มึงฆ่ากูเหรอเอ้ย ฟันไปดิ เรามีสอง point นะอัพอะไรดีอัพความแข็งแกร่งดีกว่าไปความแข็งแกร่งกูสิบละเดี๋ยวเวลาลุยฝั่งนี้ต่อมาดิขออนุญาตใช้ขวานฟันเข้าไปฟันดิเฮ้ยไม่เห็นแรงเลยเหี้ย ทุบสิวะ แล้วเราซื้ออะไรดีเราซื้อชุดหนังมาลุยก่อนดีไหมโอเคเอาชุดหนังมาลุยก่อนแล้วกันแม่นกูเป็นซากแน่เยี่ยมไปเลย กูฟันตีโอเคตี อืมต้องเล่นอย่างนี้เหรอแต่ไหลแต่เวลามันมาลุมมันไม่ไหววะแต่มึงก็ตีกูเข้าเนี่ยเลือดกูหายเลยเนี่ยหวัดเด้มึงเวลเก้าเหรอมึงกล้าเหรอนี่มึงกล้าขนาดนี้เลยเหรอกันเออ ไม่กันไม่อยู่เนี่ย แม่งต้องกันเร็วแค่ไหนเนี่ยนี่กูกดทันทีเลยนะเฮ้ย เฮ้ยมันตีเข้านี่หว่าเดี๋ยวต่อให้ถือโล่มันก็ตีเข้าเว้ยเมื่อกี้เห็นปะผมเพิ่งเห็นเว้ย <laughs> กันไปก็ damage เข้ากูอยู่ดีแต่มันแค่เข้าเบาลงฮะเข้าเข้าหนึ่งแต่ถ้าโดนลุมนี่ต่อให้ทีละหนึ่งก็ก็เลือดกระจายอ่ะมึงอย่ามาลุมอ่ะขอร้องโอเคมาทีละตัวนั่นแหละ นั่นแหละโอ้โหมึงยังตีกูได้อีกเนาะคือถ้าพวกเวลน้อยมันจะไม่มีมันจะไม่ถืออาวุธมาเว้ยเอ๊ะเวลสิบก็ไม่มีนี่หว่าหรือมันถือบางตัวเวลสิบก็ไม่มีกูไปละ เวลสิบก็ไม่มี นี่ไงนี่ไงอุ้ยต้องถอย กดหลบไม่ได้วะเอ้ยมาทีตัวทีตัวเฮ้ยเวลหกกับเวลสิบสองแม่งมามึงบ้าปะวะวิ่งดิฮะกูฟันแล้วกูวิ่งไง ฟันแล้วกูวิ่งเออ โอ้โหฟันแล้วแม่งติดอนิเมะโอ้ยรีบรีบตายดิ อีโอ้โห แค่กอบบินกูยังแบบเลือดกระอักอ่ะกูจะเอาอะไรไปสู้บอสวะหรือกว่าเราจะถึงเราก็โหดแล้วเราวะ level up อะไรประมาณนี้วะ มึงตีกูได้ยังไงอ่ะ อีมีสองร้อยแล้วว่ะซื้อซื้ออาวุธอะไรได้บ้างซื้อดาบเพชรได้นะเราจะมาเก็บตังค์ให้ถึงห้าร้อยกันนะไม่รู้จะถึงหรือไม่โอ้โหทางขวาก่อนแล้วกันทีละตัวนะเอ้ยกูบอกให้ทีละตัว โอ้โหแม่งมาจริง กูตบตบ โอเค กูฟันฟันแล้วถอยฟันแล้วถอย ฟันแล้วถอยเนี่ยถ้ามันทีละตัวมันก็ได้อยู่ แต่แม่งมาลุมไงเข้ามา come on bro มาดิ เออเฮ้ยหรือเราฟันเป็น combo ได้วะมาลองหน่อยดิ โอ้แต่มึงเวลหนึ่งอะ ฟันได้เดี๋ยวก็ตายแล้วมั้งเรียบร้อยอ๋อเราฟันรัวๆได้เว้ยฟันรัวแล้วมันแบบมันมันจะต้านเราไม่ทันเลยอะเนื้อกูเหลือสองอันละตอนนี้เรา level up แล้วเรา up เลยดิ up คล่องตัว up นี่กันยังไม่ได้ up เลยไม่รู้คืออะไรร่างกายจะได้ฟิตๆหน่อยเดี๋ยวเราจะมาลองสู้แบบ combo นะฮะแบบรัวๆเลยรัวเมาส์อะรัวโอ้โหแม่งสวนปะ เฮ้ยรู้สึกเริ่มวิ่งเร็วนะเริ่มแข็งแกร่งขึ้นซุ ซุซงจินู ซูจินูเฮ้ยเฮ้ยนี่ไงนี่ไงเรามึงกูเริ่มเก่งแล้วดิเฮ้ยมึงอะพวกมึงอะมาดิกูเปิดเปิด รัวเมาส์นี่ไงตายไม่ทันสวนกูมาดิมาดิมาดิมาสวนผมได้ทีนึงขายของสามร้อยแล้วว่ะเอาว่ะ โอ้โหไงทีเดียวกระจายเลยมึงแม่งก็แค่เวลหนึ่งอะมาดิเวลเก้าเหรอเวลเก้าเวลเก้าเหรอมึงไม่ตาย โอ้ยกินเนื้อแป๊บแล้วเรามาต่อเฮ้ยมึงอะเวลเจ็ดอะมันอุ้ยเฮ้ยนั่นไงบอส นู่นฮะเราเจอบอสแล้วแต่มึงอะมึงอะก่อนเลย ก่อนเลยก่อนเราเจอบอสขอแบบขอได้อาวุธห้าร้อยก่อนได้ไหมหรือเราจะเอาสี่ร้อยยี่สิบดีวะ กูฟันกูฟันแบบ combo ดาหน้าเข้ามาเลยแต่ว่าขอทีละตัวนะกูไม่ขอลุมไม่ขอลุมตายเอาแล้วมึงเอาเฮ้ยเปลแปดมาว่ะสงสัยอยากโดนอยากโดนก็เอ้ยฟันดิฟัน อืมมีสี่ร้อยแล้วว่ะสี่ร้อยยี่สิบเอ้ยสี่ร้อยสี่ผมว่าเราซื้อดาบสี่ร้อยยี่สิบเลยดีกว่ากูอยากใช้ดาบใหม่ อุ้ยทีเดียวกระเด็นนะกูฆ่ามึงก่อนกูฆ่ามึงก่อนเลเวลหกเว้ยถึงยังไง เอ้ยโอ้โหไม่ถึงมันต้องสี่ร้อยยี่สิบเพื่อนแล้วเนื้อกูหมดแล้วเนี่ยกินอะไรดีวะกินเนื้อเนื้อเน่าเลยกันมา บอสแม่งมาไอ้เชี่ย เฮ้ย ใจเย็นดาบกูจะพังตีมา มึงก็มาดิ จะตายกูตาย กูนอนเลยมึงรีบเอาเนื้อมาดีไม่เผาช้าจังวะแล้วก็ปิ้งต่อไปแต่อ้าวเฮ้ยกูยังไม่ทันเดินจะเดินเข้าเลยแม่งมาแล้วเฮ้ยแล้วกูจะไปสู้มันได้ยังไงวะกูต้องวิ่งมาหลายๆรอบเหรออยากได้อาวุธใหม่มันขายได้แค่ห้าบาทนะเพื่อนโอ้ยขอไปฆ่าลูกน้องก่อนดิเดินฝ่าไปเลยแล้วกันตามกูไม่ทันหรอกไปแล้วครับโอ้เดี๋ยวมึงเจอกูมึงรอกูตรงนั้นเลยเดี๋ยวมึงรู้แน่ไอ้แต่ลูกน้องมึงอะมาทีละตัวนะมึงมาไอ้เชี่ยแม่งมากันทั้งหมดเลย มึงก็มาดิ ฮ่าฮ่า มาดิตายโอ้โหกูนี่เกือบตาย นี่ไงกูถึงละเฮ้ยผมว่าเรามีสิทธิ์ได้ห้าร้อยนะลองไหมไหนๆก็มาขนาดนี้แล้วต้องเอาต้องเอา ต้องเอา โอเคกูจะตายอีกแล้วมาเวลสิบสองอะตรงนั้นอะมาดิ ไอเดี๋ยวเดี๋ยวกูใช้หมัดทำไมเนี่ยใช้ดาบสิเออโอ้ กูเกือบตายเนื้อหมดแล้วด้วยกูจะได้ห้าร้อยไหมเนี่ยผมว่ามันไม่ถึงว่ะลองก่อนแล้วกัน เออ มึงแจมเหรอหมดแล้วถึงไหมฮึบแม่งไม่ถึงว่ะเอ้ยอดได้อะผมอยากซื้อดาบแดงไว้ได้สุดๆได้แค่ สี่ร้อยหกสิบเก้าโอเคซื้อเวนอมมาแล้วแล้วเหลือตังค์สี่สิบเก้าซื้ออะไรเดซื้อหมวกเหล็กมาแล้วเว้ย ดาบจิ๋ว เนี่ยไอ้มี skill ไหมไม่มีนะฮะเป็นดาบฟันเฉยๆมึงอย่าคิดว่ามึงเจ๋งนะเว้ยลูกน้องมึงตายหมดแล้วกูจั่วจั่วจั่วไม่ทัน ฮะ กูอยู่ไหนเนี่ยอ๋อเลยพวกนี้เลเวลร้อยหมดเลยกูต้องฆ่าพวกมันเหรอกูไม่มีอะไรเลยโอ้โหอะไรเนี่ยเดี๋ยวแล้วผมมาที่นี่ได้ยังไงอ่ะจำไม่ได้ในการ์ตูนมี warp มานี่ด้วยวะแล้วคือไงกูต้องฆ่าพวกมึงเหรอมาดิ โอเคใครจะสู้ได้วะอีก อ่าเลือดแล้วมึงพากูไปทำไมวะ มึงรอกูอยู่ตรงนั้นอ่ะอ่าผมมาแล้วฮะเอาว่ะเมื่อกี้เราซัดมันไปครึ่งหนึ่งนะมามาดิ ขออนุญาต อาหารก็ไม่มี เจ็บนะเจ็บใจเย็น ตีทีนึง เฮ้ยตายดิโอ้โหมึงจะตายอยู่แล้วเอ้ยมันตายแล้วปะแต่เริ่มเหลือหกนะเมื่อกี้หรือมันตายแล้วมันตายแล้วยังเนี่ยโว้ฟันมึงแป๊บเดียวมึงก็ตายแล้ว ตาย ผมจะฆ่ามึงได้มึงเวลยี่สิบสามนะแล้วเลเวลผมได้อะไรแล้วโอ้โหเลเวลกูยังไม่ up เลยที่นี้ก็หมดแล้วนะออกดีกว่าไม่เหลืออะไรละกลับมาแล้วนี่ไง gate หายไปเลยนะเพราะว่าเราเคลียร์ gate ไปแล้วและเนื้อก็ยังโอ้โหปิ้งเสร็จชิ้นหนึ่งเพราะว่าเข้าไปแม่งไม่ปิ้งให้นะการลง raid ครั้งนี้ทำให้ผมได้กับไม่พูดอะไรวะเนี่ยพูดแล้วฟังแปลกๆได้กับทำให้ผมได้ดาบนี้มานะฮะดาบเวนอมอ่ะนี่ไงโอเคสำหรับการเจอ raid และปราบบอสไปก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งคอมเมนต์กันด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับซงจินอู